ตลาดเหมือนกับจะเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยอเมริกาจะลดดอกเบี้ยเยอะ อันนี้คือแนวคิดที่ตลาดถืออยู่นะฮะ แนวคิดที่ตลาดถืออยู่คือปีหน้า 2026 เนี่ยอเมริกาจะลดดอกเบี้ยอีกค่อนข้างเยอะ แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้หลังจากที่โพเวลไม่ได้การันตีเมื่อคืน หลังจากที่เริ่มมีเสียงไม่ได้โหวต cut เมื่อคืนจากบางท่าน บางทีแนวคิดว่าปีหน้า 2026 จะมีการลดดอกเบี้ยเยอะจากเฟดเนี่ย บางทีแนวคิดดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้องเริ่มถอย หรือว่าปีหน้าอาจจะไม่ได้มีการลดดอกเบี้ยเลยที่อเมริกา ผมคิดว่าเราอาจจะต้อง prepare สำหรับแนวคิดนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าธันวาลดยาก หรือว่าถึงแม้ธันวาจะลด แต่ปีหน้าอาจจะไม่ได้มีการลดเลยเนี่ย ดอลลาร์อาจจะกลับมาแข็งค่าขึ้นในช่วงที่เหลือของปีนี้ หรือว่าในปี 2026 ถ้าอเมริกาลดดอกเบี้ยยาก implication แรกก็คือดอลลาร์น่าจะแข็งค่าขึ้น อันนี้คือแนวคิดของเรา